เอาเรียนให้มันจบแล้วจู
พอจบแล้วล่ะไปแล้ว หุ่นออดหลอดแล้ว
ไปไส เรียนบ่ทันจบก็สิไปไสแล้วทีนี่ เอา ใจหยังทีนี่ ป๊าด มันบ่แม่นชุดนักศึกษาดอกนั่น เอาออกแน่แว่นตาแดงอะน่ะ <laughs> แว่นตาดำ มันเป็นแว่นตาแดงปะนะ มาเบิ่งพระอาทิตย์ตะวันแดง กับแสงอาทิตย์ส่องหน้า เอา หาวิวดีๆ เนี่ย เอาเร็วๆ เอาเข้าไป วิวดีงามบ่ คอนเทนต์ได้บ่จ้า แชะ สวยไหมคะ <laughs> สวยบ่ มาแล้วๆ เด็กน้อยก็เล่นขี้ดินมนออกลอกแอกแลกเด้อพี่น้อง อย่าลงไปหลาย มดแดงงามสิกัด ทางนั้นมีมดแดง โอ้ย ไปหาไต่เขางามเพิ่นหลายเพิ่นแพง มาทางเขาขี้ร้ายเด้ กะว่าไป จบการเกษตรกะอยู่กับไฮ่กับนานี่แหละพี่น้อง จบมาก็อยู่กับจอบกับเสียม เตรียมการทำนาอย่างเดียวค่ะ ก็เป็นวิวลูกหลานนะคะ ก็เรียนจบแล้วนะคะ ก็อยู่กับการเกษตร เรียนจบการเกษตรนะคะ เด็กน้อยก็มาเล่นดินม่อมแม่มจ้ะ บรรยากาศ ไอ้พิมพ์สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ก็อยู่วิวนี้นะคะ น้องพิมพ์ก็สวัสดีค่ะนะคะ น้องพิมพ์ระดาก็มาด้วยนะคะ เล่นมอมแมมเลย บรรยากาศปิดเทอมค่ะ ออกไปหาเล่นนะคะ ออกเล่นตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา เล่นเกียกดินทรายเลยเนาะ เป็นบรรยากาศบ้านๆ เฮาเลยค่ะ อยู่แบบนี้นะคะ อยู่กับ ก็เล่นหยอกล้อกันนะคะ พี่ๆ เขาก็ปิดเทอมเหมือนกันนะคะ ก็ดูแลกันนะคะ อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน เย็นๆ มาก็มาทำคอนเทนต์ แล้วก็ทำภาพสวยๆ ไว้ให้ ไว้ชมมั่งเนาะ ไว้ให้ชมค่ะ เป็นที่ระลึก โอ้โอ หรือที่ระทึกเนาะ <laughs> ก็เป็นวิวนี่เนาะค่ะ วิวความสุขของครอบครัวค่ะ เป็นวิวสนุกสนานกับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาค่ะ อยู่วิวนี่เนาะ อยู่กับความสุขกายสบายใจจ้า อยู่วิวนี้นะคะ ก็เป็นวิวสวยค่ะ พระอาทิตย์สวยจังเลยนะคะ เป็นอะไรที่น่ารักนะคะ สมบูรณ์แบบเนาะ อยู่กับทุ่งนาข้าว น้องพิมพ์ก็กับอ้ายพิมพ์ลูกสาว และลูกชายก็มาทุ่งนานะคะ เล่นตัวดำมอมแมมค่ะ ก็เป็นบรรยากาศนี่เลย หลานสาว สองสาววาสาวด้านะคะ ก็ลงทุ่งนาค่ะ ก็ช่วงเรียนอยู่คนนึงก็จบไปแล้วนะคะ เตรียมการที่จะ ทำงานค่ะ ก็จบการเกษตรเด้อค่ะ การทำไร่ทำนาเรานี่แหละนะคะ คุณค่าของเรานะคะ ก็นี่เลย ทุ่งนาสวยๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบาย